Action
ไปเร็วซ้ายมือซ้ายมือ
ลองเลยไหม
เอาสิ
ได้อยู่ปะ
ไม่ได้ย่ายอยู่ค่ะคำนี้เรียกได้เลย
แต่สะดือไม่ปังอะเดสะดือจุ่นเนี่ย
ก็เสียวอ่ะ
กินมากปะ
มันอิ่มความสุขจนล้นออกปากอยู่แล้ว นอนตะแคงยังไม่ได้เลย มันจะไหลออกทางหู
คุณพร้อมหรือยังคะ
ไม่ รถเบรกไม่
โชว์ดิ
ผมไม่ได้กระจอกไอ้พีเจซะหน่อย มันล้มไปแล้วนะพี่ไม่อยู่
ไหนดูซิใครจะเป็นเด็กสยามตัวจริง เมื่อกี้บอกว่าเด็กสยามไปบอกผมเป็นเด็กสยามแต่ผมไม่ใช่เด็กลาลาเบดครับ ไป
ได้
เฮ้ยเลี้ยวเลี้ยว เฮ้ยได้ ทุกอย่างก็เลยดูแบบบล็อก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  มึงอยากลงถ้ามึงไม่พอใจอ่ะถ้ามันไม่ดีมึงก็ถ่ายใหม่ก็ได้ ส่วนไปช่วงแรกก็แค่ต้องเล่นเท่ขึ้นหน่อย
โทรศัพท์ด้วย คุณเสี่ยวล้มตลอดเวลา
เมื่อกี้นิวยังดีตอนท้ายสุด
เห็นปะ
ที่ล้ม
เห็นปะ
ไม่เห็นแต่ว่าพอไป react มันจริงอ่ะมันรู้สึกว่าเห็นคนล้มจริงๆอ่ะมันเลยดี
อันนี้ไม่ใช่คนที่แต่งตัวแรงที่สุดในสยาม
จริง ดูหน้าปากซอยยังเห็นอะว่าเป็นใครอะเงือบนเงือบนใช่มึงดูสะดือกูก่อน
ที่มืออะไรขวา
อันนี้มือขวา
เฮ้ยเสียแล้วเหรอ
เสียแล้ว
ไอ้นิวมันทำเองได้ทุกอย่างเหรอตอนนี้
อ่ะพร้อมแล้วมา
น่ารักดี ซื้อไปฝากแฟนอะ
แฟนที่ไหน
ก็เห็นเดินด้วยกัน
งั้นเพื่อนในบ้าไม่ใช่แฟนจริงๆ เนี่ยคนถามเข้าใจผิด ไม่ใช่ fake news เนอะ
ไปต้องห้ามชมนิวว่าน่ารัก
อะไรครับ
ไปอย่าชม
ได้ไหม
ได้ไหม
ได้ครับ
ห้ามชม
นี่แหละได้ละหนึ่งคนมามี น่ารักดี